สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวยังวัดสุวรรณคีรีตำบลปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับ เป็นวัดที่นักสะสมบุญ ผู้ที่ชื่นชอบการทำบุญ และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ รวมถึงชาวพม่าที่ทำงานใช้แรงงานในบริเวณใกล้เคียง หรือจังหวัดอื่น มักนิยมมาทำบุญที่วัดนี้ครับ เพราะว่าวัดนี้มีองค์เจดีย์ชเวดากองจำลอง หรือชื่อเต็มของเขาคือพุทธสุวรรณเจดีย์ เดินทางมาจากระนองก็เลยโรงพักปากจันและก็ลอดใต้สะพานครับเป็นยูเทิร์นครับ วัดนี้หาไม่ยากครับ มีป้ายบอกชัดเจนครับ นี่ครับทางกลับรถใต้สะพาน ถ้าท่านผู้ชมมาจากทางจังหวัดชุมพร สังเกตง่ายๆครับ ทางเข้าวัดจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพักปากจันพอดี อีกทางเข้าอีกทางหนึ่งที่เข้าได้ก็คือทางเข้าของโรงเรียนสุวรรณคีรีครับ สังเกตง่ายๆครับ จะมีตลาดนัดอยู่ขวามือครับ ใช้ทางร่วมกับโรงเรียนได้เลยครับ อันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทางเข้าทางแรกครับ หลังจากกลับรถใต้สะพานแล้วทางเข้าจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ มีป้ายบอกชัดเจนครับ นี่ครับทางด้านหน้าครับ เลี้ยวซ้าย นี่ครับมีป้ายแดงๆบอกเลยครับ พุทธสุวรรณเจดีย์ จะเป็นถนนคอนกรีตยาวขึ้นไปถึงพุทธสุวรรณเจดีย์หรือว่าชเวดากองจำลองประมาณครึ่งกิโลครับ อยู่บนยอดเขาครับ นี่ครับทางไปมาสะดวกครับ รถเล็กก็สามารถขึ้นไปได้ครับ ระหว่างทางก็จะผ่านสวนยางพาราของชาวบ้านนี่ครับ และก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งบรรยากาศทางขึ้นก็จะร่มรื่นพุทธสุวรรณเจดีย์หรือว่าชเวดากองจำลอง จะอยู่ในบริเวณของวัดสุวรรณคีรีตำบลปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับนี่ครับใกล้ถึงแล้ว ทางไม่ชันเยอะครับ ก่อนถึงพุทธสุวรรณเจดีย์ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น พระธาตุอินแขวนจำลองครับ หรือว่า ใจทิโยในภาษามอญหมายความว่าเห็นรูปหัวฤาษีครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมครับ พระโพธิสัตว์ปางหนึ่งครับ นี่ครับถึงแล้วครับ ลานจอดรถกว้างขวางครับ จุดแรกที่อยู่ในบริเวณของพุทธสุวรรณเจดีย์คือรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังซิโนทกให้แก่เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ประกาศอิสรภาพไม่ยอมขึ้นกับหงสาวดีครับ นี่ครับ ประวัติของพุทธสุวรรณเจดีย์หรือว่าชเวดากองจำลอง เป็นงานศิลปะพม่า ฐานกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร สูง หนึ่งร้อยแปด ฟุต วางศิลาฤกษ์วันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ปีมะเส็ง ได้บรรจุพระพุทธรูป หินหยกจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ยอดเจดีย์ บุทองคำ หนัก สิบเก้า บาท ใช้งบประมาณก่อสร้างจนถึงปัจจุบันเป็นเงินถึง สิบสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พุทธสุวรรณเจดีย์สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ในบริเวณพุทธสุวรรณเจดีย์ยังมีพระธาตุอินแขวนจำลอง และรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศ หาดูยากครับ ชเวดากองจำลอง เป็นรูปสีทองนะครับ นี่ครับความสูง สูงถึง หนึ่งร้อยแปด ฟุตครับ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นรูปปั้นของพระพุทธรูปศิลปะพม่าครับ นี่ครับ เข้าไปดูใกล้ๆกันครับ งดงามมากครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ พระพุทธรูปศิลปะพม่า นี่ครับ บริเวณโดยรอบยังมีศิลปะพม่ารูปปั้นแสดงถึงศิลปะประเพณีครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบ นี่ครับผมถ่ายบรรยากาศโดยรอบพาท่านผู้ชม เดินไปดูครับ ศิลปะพม่างดงามครับ สีทองอลังการมากครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงประเทศพม่าเลยครับ อยู่ที่ตำบลปากจันอำเภอกาบรีนี่เองครับ นี่ครับ บนยอดเขาสามารถมองไปไกลถึงเทือกเขาตะนาวศรีของพม่าได้เลยครับ นี่ครับพระธาตุอินแขวนและก็รูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมไป พาไปชมใกล้ๆกันครับ ก่อนไปขอชม ชเวดากองจำลองก่อนครับ นี่ครับพระธาตุอินแขวน หรือว่าใจทิโยในภาษามอญหมายความว่าเห็นรูปหัวฤาษี ในประเทศพม่าเขาตั้งอยู่ในอำเภอสทิมเขตรัฐมอญครับ และนี่ก็รูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมครับ งดงามครับ มาถึงวัดสุวรรณคีรี มาถึงพุทธสุวรรณเจดีย์หรือว่า เจดีย์ชเวดากอง อีกสถานที่หนึ่งที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปก็คือ ไปที่เทพทันใจครับที่นักท่องเที่ยว อ่าและก็ชาวพุทธนิยมที่จะมาขอพรครับ อยู่ทางด้านล่างครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาไป เดี๋ยวเล่าประวัติย่อๆของเทพทันใจนะครับ เป็นเทพที่อยู่ในตำนานพุทธประวัติทั้งอินเดียและไทย ของพม่านี่จะเกี่ยวข้องในตำนาน เทพทันใจจะเป็นเทพที่รักษาองค์ของ พระบรมเกศาธาตุที่เจดีย์ชเวดากองเมืองย่างกุ้ง เทพทันใจ จึงได้ว่าเป็น ที่พึ่งทางใจของคนไทยไม่ว่าจะเป็น อาชีพนักการเมืองดาราศิลปินหรือ พ่อค้าแม่ขายคนทั่วไป นับถือกันเป็นจำนวนมาก เพราะเชื่อว่า เมื่อได้ขอพร เกี่ยวกับธุรกิจ ก็จะสมหวังรวดเร็วทันใจทุกที นี่ครับ ทางลงครับ เมื่อเราขับลงจาก พุทธสุวรรณเจดีย์ จะมีป้ายบอกเป็นระยะครับ ว่าเทพทันใจตั้งอยู่ที่บริเวณไหนครับ ถ้าท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ พุทธสุวรรณเจดีย์ครับพอขากลับลงจากเขาครับ เทพทันใจจะอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายมือครับ เดี๋ยวสักครู่จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะครับ นั่นครับป้ายขาวๆครับ เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ มีป้ายบอกครับ อยู่ในอาคารทางด้านซ้ายมือครับ นี่ครับ นี่ครับ มีป้ายบอกชัดเจนครับ ศาลาเทพทันใจครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมทางช่องหนุ่มซูม Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เปิดกระดิ่งเพื่อรับชม อี พี ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ